สวัสดีครับ ผมช่างเป้ร้าน Smile IT Service นะครับ วันนี้ช่างเป้มีงาน เป็น Surface Pro 4 นะครับ มาในอาการแบตบวมนะครับ แบตบวมแล้วก็ดันตัวหน้าจอเนี่ยขึ้นมานะครับ เวลาเรา กดตรงหน้าจอเนี่ยมันจะ ตัวหน้าจอจะแน่นๆนะครับ แล้วก็จะมี รอยที่จอเนี่ย เผยออกมานะครับ ตรงนี้ นะครับ ตัวจอเนี่ยจะอ้า ออกมาจากตัว body นะครับ เพราะว่าตัว แบตเตอรี่เนี่ยบวมนะครับ แล้วก็ดันตัวหน้าจอเนี่ยขึ้นมา แต่ว่าตอนนี้ก็แก้ไขแล้วนะครับ อันนี้ผมทำการเปลี่ยนแบตเตอรี่แล้วก็ติดกาวไปเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวให้ดูทั้ง 2 มุมนะครับ
เออ
อันนี้จอก็
ไอ
ประกบสนิทนะครับทั้ง 2 ด้าน
ตัว iPhone อ่ะพี่ว่ามันไม่เจอสัญญาณซิม มันเคยซ่อมมาแล้วพี่ลองแยกบอร์ดมาดูอะเหมือนเขาเคยซ่อมมาแล้ว
เดี๋ยวผมให้ดูตัวหน้าตาแบตเตอรี่นะครับตัวแบตเตอรี่ของ Surface Pro 4เนี่ยก็สามารถแก้ไขได้นะครับ
อันนี้ พี่ว่าต้องเติมบอร์ด
โดยการเปลี่ยน นะครับ
พี่ไปดูมาราคาเมนบอร์ด 4 กิกอะสแกนหน้าไม่ได้
ของเดิมเนี่ยจะใช้ไม่ได้แล้วนะครับ ถ้าใช้เนี่ยมีโอกาสที่จะบวมจน
จะอยู่ที่ 4,300 บาท
แบตเตอรี่มัน แตกได้นะครับ
64 กิกอะ 4,300
ร้ายแรงที่สุดเลยอาจจะทำให้ตัวเมนบอร์ดช็อตได้นะครับ
ไม่รู้อะ ไม่รู้ แต่คือพี่ว่าถ้าเสนอก็คือเสนอแค่
อันนี้จะเป็นตัวแบตเตอรี่ก้อนเก่า
4,500 เพิ่มพันเดียวเติมบอร์ดแต่ว่าสแกนนิ้วไม่ได้ก็คือจะได้จบจบงานได้
นะครับนี่ก็จะมี อาการบวมแบบนี้เลยนะครับ
อืม
เป็นเหมือน
ก็อาจจะลองคุยกับเขาดูแต่ว่าพี่ยังไม่ได้ประกบบอร์ดนะ
ถุงลมนะครับที่พอง นะครับ พอพองแล้วเนี่ยก็จะมี
ไม่ข้อมูลเขาไม่มีอะไรเหมือนเขาเคยไป
เนื้อที่ในการ
format เครื่องมาอะไรเงี้ยข้อมูลแทบไม่มีอะไรเลย
กดลงไปได้นะครับ
พี่ลองเช็คดูละข้อมูล เบอร์โทรมีอยู่หน่อยมีอยู่สิบไม่ถึง 10เบอร์
แต่ถ้าบวมมากๆเลยนะครับมันก็จะทำให้ตัวหน้าจอเนี่ยเกิดการเสียได้ด้วยนะครับอันนี้ถ้า
ข้อมูลเบอร์โทร มีน้อยมาก อืม
มีอาการบวมแล้วก็ต้องทำการเปลี่ยนนะครับผมถ้าปล่อยไว้เนี่ย
ก็ไว้ลองก็ลองคุยดูพรุ่งนี้ก็ได้
มันอาจจะทำให้ตัวฮาร์ดแวร์อื่นเกิดอาการเสียเพิ่มเติมได้นะครับ
4,500
อันนี้ก็เป็น
แกนหน้าไม่ได้
การแนะนำ
พี่ว่าราคานี้น่าจะโอเค
นะครับ สำหรับเครื่องรุ่นนี้นะครับ
จ้ะ
ตัวแบตเตอรี่นะครับก็สามารถรับเปลี่ยนได้
เออ
อยู่นะครับตัวของ
iPhone X iPhone X
Surface Pro 4 แล้วก็ในเรื่องของตัว Surface Pro 4 เนี่ยจะมีในเรื่องของอาการจอสั่นนะครับ อาการเสียเพิ่มเติมเนี่ยก็จะมีพวกอาการจอสั่นอันนี้ก็สามารถเปลี่ยนจอได้นะครับเป็นการอัปเกรดจอจาก Pro 4 ไปเป็น Pro
อ๋อเขารู้อยู่แล้ว ก็อาจจะลองคุยดูว่าเพิ่มพันเดียวเผื่อเขาโอเค เพราะว่าเขาเคยซ่อมมาแล้วเขาน่าจะรู้
5 นะฮะ
โอเคโอเคโอเค
โอเค
เนี่ย อันนี้ก็ แต่ว่าเครื่องนี้เปลี่ยนแค่ตัว แบตเตอรี่เท่านั้นนะครับ ตอนนี้ก็แก้ไขเรียบร้อยแล้วนะครับ ตัวหน้าจอทัชสกรีนนะครับ สามารถใช้งานได้ตามปกตินะครับ สามารถทัชได้ทุกจุดนะครับ แล้วก็เดี๋ยวดูในเรื่องของ ผมลอง เมื่อกี้ก็ลองทัชไว้แล้วนะครับ เดี๋ยวผมลองเปลี่ยนสี เนาะ สีส้มนะครับ ก็สามารถทัชได้ ก็หลักๆคร่าวๆก็ประมาณนี้นะครับ ตัว แบตเตอรี่นะครับของ Pro 4ที่บวมเนี่ยทางร้านก็รับเปลี่ยนนะครับ ไม่ว่าจะเป็น รุ่นอื่นก็รับนะครับ อย่างเช่น Pro 5นะครับ Pro 6 Pro 7นะครับ เปลี่ยนจอเปลี่ยนแบตนะครับ ซ่อมเมนบอร์ดอาการเปิดไม่ติด หรือเปิดติดไม่ขึ้นภาพนะครับ ก็ รับหมดเลยนะครับ ถ้าลูกค้าท่านไหนสนใจนะครับ ก็สามารถ ติดต่อนัดกับทางแอดมินทาง ของ LINE ร้าน Smile IT Service ได้เลยนะครับ หรือถ้าจะ walk in เข้ามาหน้าร้านเนี่ยก็จะมี อยู่6สาขานะครับ สามารถเข้าไปดู location บน หน้าเว็บไซต์ได้เลยนะครับผมสำหรับวันนี้ช่างเป้ขอตัวลาไปก่อนนะครับ เดี๋ยวเจอกันใหม่ไลฟ์สดหน้าครับ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมครับ ขอบคุณครับ